ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบถึงปัญหาด้านสุขภาพของเด็กและเยาวชน ในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ดังนั้นเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ทรงพระเมตตาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิ ราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการครอบคลุมกิจกรรมดูแลสุขภาพของเด็กและเยาวชน ในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กระทรวงยุติธรรม ในระยะแรก โครงการเซฟทุกดวงใจไทย ได้มาจัดกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชน ในเรื่องมิติสุขภาพกายได้แก่ การเอ็กซเรย์ปอด การฉีดวัคซีนที่จำเป็นให้กับเด็กและเยาวชน การ CPR และในมิติสุขภาพจิตได้แก่ ตรวจประเมินสุขภาพจิต และตรวจวัดความเครียดให้แก่เจ้าหน้าที่ สร้างแรงบันดาลใจ และกิจกรรมสร้างทักษะการใช้ชีวิตผ่านการเล่นบอร์ดเกม โดยในปี 2567 มีการดำเนินการทั้งหมดจำนวน 8 ครั้ง ใน 23 หน่วยงาน และยังคงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ต่อมาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขและคณะ ได้ประชุมและกำหนดแนวทางการช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ในสถานที่ควบคุมจำนวน 58 แห่ง แบ่งเป็นสถานที่แรกรับจำนวน 38 แห่ง และศูนย์ฝึก 20 แห่ง โดยเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพจิต สุขภาพกาย การฟื้นฟูด้านยาเสพติดและจิตเวช รวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษาและอาชีพดังนี้ การพัฒนาระบบสาธารณสุข สถานแรกรับและศูนย์ฝึกได้ดำเนินการพัฒนาระบบสาธารณสุข 5 ด้าน ซึ่งมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข เป็นกลไกที่ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานกับโรงพยาบาลแม่ข่าย เครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน การฟื้นฟู เด็กและเยาวชนทุกรายจะได้รับการคัดกรอง ดูแลและส่งต่อ ทางด้านยาเสพติดและจิตเวช ซึ่งจะได้รับการรักษาควบคู่ไปกับการบำบัดตามโปรแกรมฟื้นฟู รวมถึงมีการจัดตั้งสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในสถานพินิจและศูนย์ฝึกจำนวน 57 แห่ง และได้มีการยกระดับศูนย์ฝึกพระนครศรีอยุธยา ให้เป็นศูนย์ฝึกเฉพาะด้านการบำบัดยาเสพติด และศูนย์ฝึกสมุทรปราการ เป็นศูนย์ฝึกเฉพาะด้านจิตเวช ด้านการศึกษาและฝึกวิชาชีพ มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขได้เข้ามาเป็นกลไกกลางในการประสานและก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกรมพินิจกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และกรมสรรพากร โดยได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาในสถานที่ควบคุม มีการอบรมพัฒนาความรู้และทักษะวิชาชีพให้กับครูผู้สอนของกรมพินิจก่อให้เกิดการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่องและไร้รอยต่อ มีการยกระดับศูนย์ฝึกสิรินธรให้เป็นศูนย์ฝึกเฉพาะทางด้านอาชีพที่ทันสมัย และอยู่ระหว่างการยกระดับหลักสูตรการฝึกวิชาชีพของศูนย์ฝึกทั่วประเทศ ให้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน มีการยกระดับการส่งเด็กและเยาวชน เข้ารับการฝึกวิชาชีพในสถานศึกษา ทางภาครัฐและภาคเอกชน เช่น โรงเรียนพระดาบส สถาบันเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ เป็นต้น นอกจากนี้กรมพินิจมีแผนที่จะดำเนินการจัดตั้งบ้านกึ่งวิถี Halfway House เพื่อดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาภายหลังปล่อย และจากการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรอบปีที่ผ่านมาของคณะกรรมการมูลนิธิ ทำให้เกิดการพัฒนาสุขภาพผู้ต้องราชทัณฑ์ พัฒนาสุขภาพเด็กและเยาวชน ในความดูแลของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ เด็กและเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรม ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมสืบต่อไป